ไปดูเรื่องทางการเมืองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะการเลือกตั้งอบจ.ที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะก่อนหน้านี้มีการโพสต์ลง Facebook ของคุณทักษิณ ชินวัตรนะคะก็เชิญชวนให้ไปเลือกนายกอบจ.เชียงใหม่เบอร์ 1นะคะครั้งนั้นเนี่ยโพสต์เป็นตัวอักษรแต่ว่าครั้งนี้คุณทักษิณนะคะมาอัดคลิปวิดีโอของตัวเองโพสต์ลงใน Facebook ของคุณทักษิณค่ะเชิญชวนให้ไปร่วมการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่เบอร์ 1ก็คือคุณพิชัย เลิศพงษ์อดิศร คุณทักษิณนะคะก็บอกว่าขอให้ช่วยการเลือกคุณพิชัยให้เป็นนายกอบจ.เชียงใหม่ในการเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคมนี้ก็อู้กำเมืองด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ได้เขียนจดหมาย ถึงพี่น้อง แต่เก่งว่า ไม่ได้รับข่าวสารกันทั่วถึง มันก็วันนี้ก็เลยขอออกเป็นคลิปวิดีโอคลิป เพื่อ อู้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่เป็นเตือนหนึ่งเนาะ ก็ ผม มาอยู่ ต่างประเทศเมือง ก็ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านเกิดเชียงใหม่ เพราะว่ามัน ก็ไม่ได้ไปหูไปหันไปเยี่ยมเมืองละ แต่ก็เป็นห่วงคนเชียงใหม่ อยากให้คนเชียงใหม่ มีความเป็นอยู่ที่ดี ได้สิ่งดีๆเหมือนตอนที่ผม เป็นนายกตอนไทยรักไทยเนาะ วันนี้ก็เลย มาย้ำแห่งคำว่า ผมฝาก เบอร์หนึ่งนายกอบจ.พิชัย เลิศพงศ์อดิศรหรือก้อง อัน ผมก็เชียร์แก พอแกแวะมาหาผมที่ ดูไบตอนก่อนที่ จะตัดสินใจนี่อย่างเนี้ย ผมก็นั่งอู้แนวคิดของแก แกก็มีแนวคิดที่ ดีแล้วก็ฟัง แนวคิดของผม ที่ว่าจะพัฒนาเชียงใหม่อย่างใดอย่างใดพ่อง ผมก็เลยดีใจว่า เขาได้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยลง สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ ผมในฐานะคนบ้านเกิดเชียงใหม่ เลยต้องเชียร์คนที่จะทำให้บ้านเมืองเรา ดีเชียร์คนที่จะตั้งใจทุ่มเทคือพี่น้องชาวเชียงใหม่ แล้วก็ เชียร์คนที่ รับฟังความคิดผมบ้าง เพราะว่าผมอยากจะเสนอความคิด คือไปช่วยจากบ้านเราเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วง วันนี้ก็เลย ฝากเชียร์กับเรื่องวันที่3 ธันวาคมนี้นะช่วยกันเลือกเอาคือชนะคือขาด ทำอันมัน มันผมขอเสียหมดแล้วเนาะหาว่าคนเชียงใหม่บ่ฮักผมละอีเนาะ อันอย่างไรก็ผมมั่นใจว่าจากคนเชียงใหม่ยังบ่ลืมผมเตี้ยเพราะผมบ่เคยลืมคนเชียงใหม่บ่เคยลืมบ้านเกิดบ่เคยลืมประเทศไทยเลยตลอดเวลา ว่าไป
ค่ะนี่คือคลิปที่คุณทักษิณนะคะก็โพสต์เชิญชวนค่ะให้ไปร่วมกันเลือกคุณพิชัยเบอร์ 1นะคะเป็นนายกอบจ.เชียงใหม่ค่ะก่อนหน้านี้คุณทักษิณก็เคยโพสต์เชียร์คุณพิชัยไปแล้วนะคะทีนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นจากคนที่จับตาเรื่องนี้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณก็ยังคงโยงใยกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยยังคงครอบงำพรรคเพื่อไทยอยู่หรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยคนที่ออกมาดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะก็คือคุณศรีสุวรรณ จรรยานะคะก็ไปเตรียมร้องต่อกกต.ค่ะว่าให้ตรวจสอบเลยนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกคุณทักษิณครอบงำหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้นะคะจริงๆหลังจากที่คุณศรีสุวรรณ จรรยาออกมาร้องต่อกกต.เนี่ยค่ะคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาปฏิเสธยืนยันบอกว่าพรรคไม่ได้ถูกครอบงำการที่คุณทักษิณออกมาโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ว่าฝั่งของคุณศรีสุวรรณ จรรยาเนี่ยบอกแบบนี้นะคะบอกว่าสังคมรู้เห็นกับการที่คุณทักษิณมีปฏิสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ถ้าคุณทักษิณมีเพียงจดหมายน้อยมาถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ขอให้สนับสนุนสมาชิกคนใดคนหนึ่งของพรรคที่ไปลงสมัครนายกอบจ.เท่านั้นก็คงไม่มีประเด็นปัญหาอะไรแต่ว่านี่ยังมีองค์ประกอบอื่นที่เกี่ยวข้องต้องดูประกอบกันไม่ว่าจะเป็นการทวีตข้อความต่อเนื่องที่ออกมาล่าสุดทวีตข้อความตัดพ้อเรื่องการที่สมาชิกพรรคมีการลาออกจากพรรคเพื่อไทยที่ตนเองเป็นคนวางรากฐานตั้งแต่เป็นพรรคไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนถึงการมีปฏิสัมพันธ์อย่างแนบแน่นของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนว่าคุณทักษิณมีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดซึ่งมองว่าเข้าข่ายเป็นความผิดที่กกต.สามารถวินิจฉัยและมีมติยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยได้ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ